สวัสดีค่ะสาวๆ NUGIRL มีน้องๆหลายคนส่ง message เข้ามาถามพี่เบลว่าโทนเนอร์มีความจำเป็นต้องใช้ไหมหรือว่ามีโทนเนอร์ตัวไหนอยากจะแนะนำบ้างเดี๋ยวพี่เบลขอตอบทีละคำถามเลยนะคะโทนเนอร์มีความจำเป็นค่ะเพราะว่าจะช่วยปรับสภาพผิวของเราให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยค่ะและคำถามที่สองนะคะว่าพี่เบลอยากจะแนะนำโทนเนอร์ตัวไหนส่วนตัวพี่อยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนทำโทนเนอร์ใช้เองค่ะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีน้ำ apple cider หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงและชาเขียวแบบซองชง สามส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะนำส่วนผสมทั้งสองมาผสมให้เข้ากันแล้วนำมาเช็ดที่ผิวหน้าเบาๆหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องทำโทนเนอร์ใช้เองคำตอบก็คือโทนเนอร์ที่เราทำเองปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำหอมเราจึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าอ่อนโยนต่อผิวน้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมพี่เบลถึงเลือกใช้ apple cider แล้วก็ชาเขียว คำตอบก็คือ apple cider จะช่วยปรับค่า พี เอช บนผิวให้สมดุล และช่วยป้องกันการเกิดแบคทีเรียบนผิวด้วยค่ะ ส่วนชาเขียวนะคะจะช่วยลดการอักเสบและรอยแดงของสิวให้จางลง แถมยังช่วยซ่อมแซมผิวที่ถูกทำร้ายด้วยค่ะ น้องๆเห็นหรือยังคะว่า apple cider และชาเขียวมีประโยชน์ขนาดไหน ยังไงก็อย่าลืมลองนำโทนเนอร์สูตรนี้ไปลองทำกันดูนะคะ ใช้แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่เบลด้วยค่ะสำหรับวันนี้พี่เบลและคอลัมน์ Beauty Story ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย